ถามว่า
วันนี้อยู่กันไหนที่ไหนเอ่ย
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเล
วันนี้มาบางแสน บางแสนเนาะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเออ
ใช่ ที่ปลาโลมามันอยู่บนบกได้
ใช่ค่าตั๋วนะ
ไอโอไอโอ
บัตรอะผู้ใหญ่นะแปดสิบนะคะ แล้วก็
เด็กสี่สิบเด็กสี่สิบ
สี่สิบบาท
อืม
โอเคเขาพามันเข้าไปเลยปะ
อันนี้วันนี้เรามาเที่ยวเป็นครอบครัววุ่นวายพาเที่ยวแบบ full option อากงอาม่ามาด้วย
ถือไว้ดีๆนะบัตรอะ
เออ อืม อันนี้เด็กๆชอบอยากมาพิพิธภัณฑ์ทะเลกัน
นี่เม่นมันเดินอยู่นะเนี่ย
อุ้ยเม่น
อืม
อันนี้หน้าประตู
เม่นแคระ
อันนี้ชมฟรีนะ <laughs> หน้าประตู
หน้าประตูไม่อยากเสียเงินก็ดูได้นะ ด้านหน้าก็มีให้ดูอยู่ วันนี้เรามาวันอาทิตย์นะ คนค่อนข้างเยอะ
คนเยอะ
เชื่อละ
เยอะขึ้นเทวดา
นี่งั้นเดี๋ยวเราพากันไปดูข้างในกันนะครับ
นี่หายเม่นกำลังเดินอยู่เลย
อืม ไปไป
อาจจะวุ่นวายนิดนึง
คนอื่นไม่วุ่นวายวุ่นวายแค่หนูนี่แหละ
ไม่มันคนเยอะไง
อากงอาม่าเข้าไปแล้วเหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
อ่าโอเคได้ อย่างน้อยก็ดีนะมาตรงนี้คือมันไม่ได้ร้อนไง
นี่ปลาฉลามหัวหมอหรือเปล่า
อุ้ย ปลาฉลามใช่ฉลาม
อันนี้อันนี้จำลองชีวิตชายฝั่งทะเล มันจะคล้ายๆป่าชายเลน ทำเป็นเหมือนป่าชายเลนป่า
ปลาตีนมีปะ
นี่นี่นี่
นี่ไง ไม่เห็นนะ
นี่ไงปลามะ
ไปอะไรเท้าเราเอง
นี่ปลาฉลามนะ
เออ
ปลาฉลาม
นี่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  ฉลาม
อืมก็ได้
ฉลามขึ้นบกจิ้งจกและไฟ
ใกล้ชิดกับสัตว์น้ำขนาดนี้เลยเออ
เมื่อกี้เราเห็นว่าปลามันกัดกันด้วย
เออ
อืม นี่ก็คือน้ำแบบมีปากตรงกลาง
ป่าโกงกลาง
ทำไมดูอย่างนั้นอ่ะ
มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะมาก
ป๊าป๊าค่ะ
ว่าหรอกวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแหละ
ค่ะคุณจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะคือเขาจัดเป็นไฮโซพอร์ตเลยนะป๊าป๊า
ฮะ
เป็นไฮ
ป๊าป๊าอย่าเข้ามา
ไฮไฮโซพอร์ต
ปลาอมไข่
เออ
ปลาอมไข่
ปลาอมไข่ของปลาอมขาวกัน
อ๋อนั่นน่ะ ขอดูหน่อย
มินิมอลน่ารักนะนิมอลน่ารัก
นี่โน่
อืม
เฮ้ยมีปลาดาวด้วย
ปลาดาว
ปลาดาวด้วยอันนี้ปลาดาวมีชีวิตนะน่ะเลโอ อ่าค่อยๆไป
โหคนเยอะมากแม่
เออ
โอ้แน่นมาก
แน่นจริง แต่เลโอเลอาเคยมาตอนตอนเด็กมากๆอ่ะ
นี่นี่ นี่กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งนี่
กุ้ง crayfish
นี่นี่นี่คือปลานิโม เห็นไหมมันทำไมปลานิโมมันเยอะจังนี่ โอ้มีกุ้งด้วยกุ้งเยอะเลยอยากเห็นตรงนี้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  อยากเห็นปลาหมึกเยอะปลาหมึกปีเสิร์ฟปลาหมึกเยอะอุ้ยปลาหมึก
อันนี้วิทยาศาสตร์
หลายเลย
เฮ้ยให้ดูเห็นแมงกะพรุนเนี่ยดูตรงนี้นะ
อืม
ตรงเนี้ยแล้วเราจะมองเห็น
เป็นอยู่ตัวอ่อนแมงกะพรุนเข็มพิษแมงกะพรุน
หนูดูได้ใช่ไหมอ่ะป๊าป๊า
ดูได้ค่ะ
ขึ้นไปอ่ะ
รู้ไหมว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลาโดนแมงกะพรุนทำยังไง
น้ำส้มสายชู
ทำยังไง น้ำส้มสายชูแล้ว
ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชู
ทรายขัด
ฉี่ใส่เลย
โอ้ทรายขัดไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช้ฉี่ใส่ได้ขวดแอมโมเนียสามารถล้างพิษแมงกะพรุนได้แต่ช่วยบรรเทานะ
อุ้ยนี่ไงเดี๋ยวอุ้ยเลยอ๋อมันอยู่ในอวกาศ
เฮ้ยนี่ อืม
โอ้ยน่ากลัวเยอะโดนเห็นน่ารักน่ารักโดนแล้วจี๊ดเลยนะ
เยอะมาก
โดนแล้วสลบเลยนะ
ดูหน้าพี่โต้งนะ
นะเข้าไปก่อนนะเข้าไปตรงที่มันโล่ง โดนหัว
วันวันนี้จะเป็นการเดินเที่ยวที่ดูวุ่นวายที่สุด ใช่ไหมเลโอ คนเยอะ
นี่ปิงทะเล
อืม
เนี่ยปิงทะเล
ปิง การ์ตูน ไว้ดูข้างในแมงกะพรุนสวยเยอะแยะเลย
เดี๋ยวนะทำไมปลาตัวนั้นมันนอนนิ่ง
มันก็อยากพักผ่อนของมันบ้างอะเลโอ
มันคือหัวสมองของท้องทะเลใช่ไหม
มันก็เลยผลิตภัณฑ์ปลาขึ้นมาไง
เหรอ
อืม
ไปกันเถอะ ปลาโมสุดยอด ก็มันก็มันโดนแสงแล้วมันเป็นสีเงินเนาะ
เอออันนี้มันก็หลากหลายนะมันไม่ได้
ปลามันไม่มีหู
พอโดนแสงก็สวย
ไม่อะไรอ่ะ
มันปลานวลจันทร์ทะเล
อุ้ยน่ากลัว
มันมีหลากหลายอ่ะหลากหลายอยู่ในตู้เดียวกัน
อืม
เดี๋ยวเลยอาดูตู้
ลูกปลาฉลาม
เยอะไปหมด เฮ้ยเลอามันดู alert นะ เล่นแสงมันหรืออะไร
แสงแสง
ดู alert อะ
ไม่ตู้เนี้ยแบตเต็ม เวลาเห็นคนดูมาปุ๊บ
แดดเยอะ
alert
อันนี้อ่ะอันนี้ก็เรื่อยนะนี่ปลาอะไรเอ่ย ข้าวเมาน้ำลึก
ข้าวเมาน้ำลึกเหรอ
ปลาออสปลาออดออดแอดไลน์
ออสแอด
ออดแอดออดแอด
โคตรแหก
ออสแอดออสแอด
ทำไมมันต้องมารวมแต่รวมตัวกันตรงเนี้ย
อืม
อุ้ยปลาตาโตอ่ะตาแบ๊
เฮ้ย
อืม
วอ่ะ
ปลาเม่าน้ำลึกแสดงว่ามันมันอยู่ลึกจริงนะเนี่ย
เอ้ย big eye ไออาเขาใส่ big
พื้นหลัง
เออ
eye หรือเปล่า
มันเป็นสีดำ เราต้องดูแบบนี้เหรอ
เขาใส่ big eye
ชีวิตไหมอ่ะ
มี ปลาสิงโต ปลาสวยงามนะดูดิ
ป๊าป๊าเห็นมานะ
อืม
มันมีพิษ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมีพิษ
เออ
นู่นปลาที่ฉลาดน้อยมากที่สุด
อ๋อ ปลาอะไรนะปลา ซันฟิชเออใช่ไหม
ปลาที่อยู่ที่ให้คนอื่นกินได้แล้วเพิ่งรู้สึกตัวก็ตายไปแล้ว
อืม
นี่ขอนไม้จริงเลยนะ
ใช่นี่ปลาปักเป้านี่
ดู
ปักเป้าเหลี่ยม
ดูดู น่ารัก
น่ารักใช่ละ ตัวแมงดา
จับจับได้อันตรายใช่ไหม
ไม่รู้
น้อยจับได้ใช่ไหมจับได้ใช่ไหม
จับได้ เออ
มามาเขาห้ามเอานิ้วจิ้ม
เขาให้นิ้วจิ้ม
เห็นลูกไหม ถูก
อืม
ห้ามจับอย่างนี้เอานิ้วจิ้มดู
อ้าวเหรอ
เอานิ้วจิ้มดูว่ามันเป็นแบบไหน
เฮ้ยขยับนี่
เฮ้ยเลโอมามันจะจับแมงดา เฮ้ยนี่ไง
ได้ไหม
เออ
แข็งแข็งไง
ไม่ใช่เอาเอาเอาหางแหลมมาทิ้ง <laughs> ไม่ไหวนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
เออ แล้วหงายท้องด้วย
คู่แข่งของอะไรนะ
แมงสาบ
เออเอเลี่ยนอะเอเลี่ยนอะ
อ่า facehugger
เอออันเนี้ยจับได้เพราะว่าหางมันไม่ได้นี่ไง
นี่ไง
อืม
แกล้งมันแกล้งมันนะแกล้งมัน
แม่อยากหนูอยากลองจับอ่ะ
อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิเอาเลย
แต่ว่ามันไปอ่ะ
ได้
มามานึกถึงไอ้นี่ไงอะไรนะ หน้าบีหน้าบีของแมลงสาบอ่ะ
เฮ้ยไม่กล้า
มันก่อนชื่ออะไรก่อนไปเอา
ไม่มีบอกเราเจอปลามนุษย์ต่างดาว น่ารักเชียวล่ะ ดูดิ เหมือนแมนติสอะ
ปากปากปากแบบมีเขาด้วย
ปากจูปากจู แล้ว
มันเป็นรูปสัตว์สัตว์น้ำ
ไม่ แล้วถ่ายถ่ายดูลูกลูกเล่นนะ แล้วดูเด็กคนอื่นๆเล่น
แมงกะพรุน
อะไรอ่ะ
แมงกะพรุน เลโอดูกระพรุนดิ เลโอเรียกเลโอแล้วอ่ะ สวยเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้นี่เอา
ไปน้องเดินไปอันนี้เดี๋ยวข้างหน้าเป็นไออุโมงค์ใต้น้ำแล้ว
อ้าว เออ
อ่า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 
เรือโจรสลัดล่มอยู่ข้างในด้วย
แสดง ป๊าป๊ามามาแสดงว่ามันดีมากเลยดิโจรสลัด
ใช่
เรามองเรามอง
อันนี้เรามันสามารถเข้ามองเข้าไปในแบบกว้างๆได้พาโนรามา
ฉลามปลาฉลามครีบดำ เฮ้ยปลาฉลาม ปลาฉลามครีบดำโอ้ตัวใหญ่มากปลาเก๋าหรือเปล่า
อืม จะหามุมดีๆถ่ายทุกคน เขาให้อาหาร
มาแล้วนี่
ข้างบนไงหนูมองเห็น
เดินมาเดินมา
ก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่เนาะเพียงแต่ว่าคน
อ๋อนี่เหรอ
วันนี้มัน
นั้นเยอะไปหน่อยเนาะ
ไม่ตื่นตาตื่นใจอ่ะเพราะมันมองไม่ค่อยเห็นคนเยอะ
มองไม่เห็นเออคนเยอะ
คนเยอะจัดเลย
เราเห็นไหม
วันนี้มาเจอโชว์ให้อาหารพอดี
มา วันอาทิตย์ไงวันหลังเราต้องดูดีๆวันอาทิตย์อย่ามา ต้อง
โอ้ลูกนี้ลูกนี้เมื่อกี้ไม่น่าแวะกินข้าวเลยเนาะ
ต้องนึกต้องนึกไว้ อืม
นี่ เหมือนเหมือนดำน้ำเลยอ่ะ เหมือนดำน้ำลงไปถ่ายใต้น้ำเลย
น้ำมันขุ่นอยู่นะ น้ำมันขุ่นๆอยู่แล้ว
อันนี้เป็นโซนไหน
โซนใหม่ยังไม่รู้ว่าข้างในมี
โซนใหม่
โซนโลกใต้น้ำ
อะไร
โซนโลกใต้น้ำบางแสน มาไม่เคยเจอตรงนี้
ศูนย์เรียนรู้
ไม่แน่อาจจะมีฉลามขาวอยู่ก็ได้
เออ
ไม่มันเป็นแค่ศูนย์เรียนรู้ไง อาจจะไม่ได้มีโชว์อะไร
แต่ถ้ามีโชว์ก็เต็มเหมือนเดิมก็คือบอก
เว้ย
เหมือน
อควาแมน
เหมือนเข้าไปหาควอแมน
อควาแมน
เออมีฉลามเป็นยามด้วย อุ้ยชอบโซนเนี้ย แอร์เย็น
โอ้โหฉ่ำเลย
ใช่แอร์เย็นมาก
ฉ่ำสุดๆอุ้ย
ชอบโซนนี้โอ้โห
โอ้ยน่ากลัวตัวนั้นเนี่ย
เราเราเข้ามามาโซนใหม่ของ
ป่าชายเลน
ศูนย์วิทยาศาสตร์บางแสนตรงนี้น่าจะเพิ่งเปิดใหม่เนาะ อืม ไม่หรอกมันอาจจะเปิดมานานแล้วแต่เราไม่ได้มา ท้องฟ้าจำลอง อืม อืม มี
ปิงปิง
เลโอเหมือนที่ไหนรู้ไหม
ปิงทะเล
ไม่ใช่เหมือนที่นี่ไง
ไอที่เราไปเดิน
เอ๊ะพารากอน
ไกลๆเหรอ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มันเป็นมีพิษหรือเปล่า
เฮ้ยเขามาทักเขามาทัก
มีมี มาทักเขามาทักเขามาทักเขามาทักหน่อยอันนั้นมาเข้ามาช็อต
มันเป็นแบบสะพานข้ามใช่ไหม
ใช่เหมือนพารากอนอ่ะ
เขาเยอะ
เออ มีมีมีเป็นหาด
โซนนี้ให้ดูถือว่าคุ้มนะ
เออ ดูดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออเพราะว่าใช่เพราะเมื่อกี้คนเยอะมาก
เออ
ที่มันที่มันจะพ่นน้ำเนี่ย
เออ พ่นน้ำเพื่อดักกินแมลงที่เกาะอยู่ตรงใบไม้
ตายเหรอ
มาเสือเพ่นอ๋อเสือพ่นน้ำนี่ไงที่มันพ่นน้ำได้อ่ะ ป้าปลานี่ไงที่มันพ่นน้ำได้อ่ะ
เออ เออ อันนี้เป็นชายเลนป่าโกงกาง
เป็นระเบียบเลยนะ
เวลาเหนื่อยๆแล้วเห็นปลาว่ายน้ำเรารู้สึกสบายใจเนาะ
เออเย็นๆอ่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่สบายใจเลยคนเยอะ
ตรงตรงนี้ค่อยแบบโล่งๆหน่อย
อึดอัด ลงอ่ะ
หอยเหรอ ลูกน้อยหอยสังเฮ้ยปลาบูปลาบู ปลาบูทองเฮ้ยปลาเฮ้ยปลา
นี่ไงปลาปักเป้าเขาบอกว่านี่ที่เราเจออะ
อุ้ยเลย
ปลาปักเป้าเขาเออจริงๆด้วย
เออ ปลาปักเป้าเขาไม่ใช่ปักเป้าเรานี่หมามาดูหอยหอยติดกระจกใช่ไหม
เฮ้ย หอยหอยเอาหอยติดกระจก
หอยติดกระจก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ หอยติดหอยหอยติดกระจกนี่คือหอย
นู่นคาเคน หาคาเคนนู่นไงเห็นไหม
บางแสนอควาเรียม
ฉลามนั้นชอบงับคุณ
ไม่อะชาล่ะชาหลามชอบเสื้อคุณนะ
นะ
นี่
นี่ไงไม่ต่อไม่ต่อ
ปลาเก๋า
ไม่ต่อ
บีอาร์
อันนี้อันนี้อีกอีกควาเรียมหนึ่ง
เฮ้ยคุ้มมาก
เออ
เฮ้ยบางเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อย่าไปต้มยำเลยอ่ะ
ปลาเก๋าเหรอ
เก๋า
ตัวใหญ่จริงอ่ะ
เฮ้ยดูข้างใน โอ้ยลูกมา
เป็นไงหมอมาตอนนี้
เหนื่อย แต่ว่าบางแสนทำใหม่อ่ะมีสองอควาเรียมแล้วอ่ะ
เออทำเป็นต่ออควาเรียมเลยเนาะ
ป๊าป๊ามามา
อีกเก่าแล้วอันนี้ที่ทำใหม่
แต่ว่าที่ทำใหม่อ่ะยังเหมือนแบบ
ป๊าป๊ามามา
ย้ายย้ายย้ายสัตว์มาไม่ได้เยอะอ่ะดูสิ
ป๊าป๊ามามา
ปลายังอยู่แบบน้อยอยู่เลยอ่ะ
ไม่งั้นหนูจะโยนโยนเกิดไปแล้วนะ
ปลาน้อยกว่าอควาเรียมแรกอ่ะ
เรียมน้อยกว่าใช่อันนี้อันนี้ทำใหม่ แต่กว้างกว่ากว้างกว่ายาวกว่า แล้วมีอุโมงค์ด้วยด้านล่างเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงอุโมงค์อีกทีนึงเนาะ อืม ใช่
ปีหน้าอีกกี่ปีถึงจะได้มาใหม่ ปลาถึงจะเยอะกว่านี้
นั่นปลากระเบน
ปลากระเบน
ปลากระเบนเนาะ
เฮ้ยห่างเหมือนสายไฟเลยอ่ะยืมไปชาร์จไฟหน่อยดิ
เขามาชัดเขามาชัดเขามาชัดหน่อย
มาระวังสะดุด
อืม
โอ้ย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 นี่แหละสุดแท้
อันเนี้ยถ้าปลาเยอะดูตื่นเต้นอยู่นะ อุ้ยหมาม้า
พี่โปเหรอ
พี่ปอ
อันนี้เราขึ้นมาชั้นสองแล้วหมาม้าไม่ไหวหมาม้ายอมแพ้แล้วตอนนี้
แต่พวกเรายังไหว นี่มันอ่างน้ำเหรอ
อืม
อืม มือความรักก่อน
ตรงนี้คนก็ไม่ค่อยอยากจะเดินอะไรแล้ว มันเป็นพิพิธภัณฑ์ ทั่วไปเนาะ อืม แต่มันก็เป็นแหล่งความรู้ชั้นดีนะ พวกเนี้ย เออ
มีแมงดา ไม่มีแมงดาพิษเลยนะ นี่ไง แมงดาถ้วย อีให้เขาก่อน ไม่มีอ่ะแต่เขาก็ก่อนนะ นี่เปล่า
สำหรับเด็กๆนี่แวะทุกตู้
นี่เป็นซากปลาดาวแล้วใช่ไหม อาโม อาโม อันนี้คือเป็นหุ่นใช่ไหมไอไอพวกเปื่อยๆแบบนี้คือของจริง
น่าจะสตาฟใช่
แต่ไอหุ่นแต่พวกนี้คือหุ่น
อืม ดู
ป๊าป๊าค่ะมันเป็นฉลามหรือมันเป็นปลา
เป็นฉลามวาฬ
อุ้ย ป๊าป๊าน่ากลัว
อันนี้ shark ฉลามต่าง
อันนี้หุ่น ป๊า อันนี้คือสตาร์ไว้เหรอหรือว่าเป็น
ๆ พวกโลมาพยูน นี่ เออพยูนโลมาปากขวด โลมากีรวดี โลมาสีชมพู พวกนี้จะไม่เรียกว่าปลา พวกนี้จะเรียกเรียกชื่อมันเลย พยูนเออวาฬโลมา
ปลาตรงนี้นั่งได้ยัง
อืม อืม
ปลาทะเลน้ำนั่งได้ใช่ไหม
อืม ครับ แล้ววันนี้เราก็เที่ยวกันตรงนี้เรียบร้อยเสร็จบ๊ายบาย